อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับ วันนี้ยาตีมคัดสรรพาท่านพี่น้องมาพบกับโครงการปัตตานีจายา หรือมะดีนะตุสสลามนะครับ เป็นอีกโครงการหนึ่งที่พี่น้องให้ความสนใจและก็ติดตามความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไร เป็นโครงการบิ๊กโครงการใหญ่มากนะครับ ถือได้ว่าถ้าสำเร็จได้เนี่ยนะก็จะเกิดประโยชน์มากมายกับสังคมเรานะครับ เรื่องราวของการสร้างธุรกิจในกึ่งวะกาฟนะครับ ในส่วนของการที่จะได้รับประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องผู้บริหารโครงการเนี่ยต้องอดทน แล้วก็เพียรพยายามมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จได้นะครับ บางโครงการได้รับจากการบริจาคนะจำเป็นจะต้องรอจากการบริจาค อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเองไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ ก็ไปฟังการ CEO หรือผู้บริหารโครงการใหญ่โครงการนี้กัน ปัตตานีจายาล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมครับ ท่านผู้ชมครับเรา เข้ามา พูดคุยกันนะครับในเรื่องของ ปัตตานีจายา
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้การดูแลของมหาลัยฟาตอนีด้วยนะครับผู้ที่รับผิดชอบดูแล ก็คือท่านอาจารย์ ซอและห์ตาเละนะครับท่านเป็น CEO ดูแลปัตตานีจายาในช่วงเวลานี้เราคงจะได้คุยกันหารือกันเรื่องของสถานการณ์ในอดีตปัจจุบันแล้วก็ล่าสุดตรงนี้รวมไปถึง
ครับ
ความคาดหวัง กับการเติบโตในอนาคตจะเป็นอย่างไรเชิญพบกับท่าน CEO ของปัตตานีจายาครับอาจารย์ซอและห์ตาเละครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญประสบแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะครับ ประการแรกต้องขอขอบคุณทางยาตีมทีวีทางคุณอับดุลรอชิดสุวรรณดีนะฮะที่กรุณา มาเยี่ยมเยียนมหาลัยฟาตอนีแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยนะฮะสัมภาษณ์ เพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อทำความรู้จักทำความเข้าใจหรืออัปเดตโครงการปัตตานีจายานะครับ ซึ่งผมเบื้องต้นก็ต้องแนะนำว่า เป็นคนที่ได้รับมอบหมายอามานะห์ ความรับผิดชอบให้มาดูแล โครงการปัตตานีจายา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ดำรงตำแหน่ง ในฐานะเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
เชคยาซิมบินมูฮัมหมัดอาซานีที่เป็นคณะวิทยาศาสตร์ได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลกาตาร์นะ
ครับ
เป็นการบริจาคทรัพย์สินส่วนพระองค์จาก อามีรฮามัดบินคอลิฟะห์ซึ่งเป็น อดีตประมุขของกาตาร์คุณพ่อของพระบิดาของอามิรปัจจุบัน
ครับ
หลังจากนั้นก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษและการลงทุน
อืม
แล้วสุดท้ายก็มาดูแลเต็มที่นะฮะ full time ก็เป็นให้รับอามานะห์มาดูแลโครงการปัตตานียายานุสลาม
ครับ
ก็อยากจะให้ความเข้าใจว่าที่จริงโครงการเนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือทางมหาลัยฟาตอนี ซึ่งเราก็แต่ต้นและเป็นมหาลัยวะกัฟ
อืมครับ
ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีที่ ปรามิแต่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเปิด สถาบันขึ้นมานะซึ่งตอนนี้ก็เป็นสถาบันภาษาตอนนั้นก็เป็นวิทยาลัยอิสลามยะลาที่ปรามิแต่นะ มีที่ดินประมาณเกือบ100 ไร่ <coughs> พอย้ายมา พัฒนาเป็นมหาลัยก็ต้องมีที่ดินมากขึ้น
ครับ
จะต้องมีคณะต่างๆไม่ใช่สาขาเดียวไม่ใช่คณะเดียวก็ต้องมาหาที่ที่กว้างกว่า เราก็มาพัฒนาที่ที่เราเคยซื้อมาแล้วนะที่นี่นะเป็นที่ที่จากที่ท่านอธิการได้เล่าฟังว่า มันเริ่มต้นจากการบริจาคของช่างที่ทำแหวนอยู่ข้างถนนที่ชื่ออับดุลลอฮ์อัลบูซี
ครับ
ได้เริ่มต้นบริจาคเป็นบารอกะห์ของทรัพย์สินวะกัฟนะซื้อที่ดินที่เป็นสวนยางตอนนี้เป็นมีช้างมีอะไรอยู่เต็มไปหมดนะเป็นถิ่นทุรกันดารนะเป็นเขาเรียกเขตพื้นที่สีแดง
มาชาอัลลอฮ์ สมัยก่อนนะ ครับ
มันเป็นดินแดงนะฮะสีแดงแล้วก็ดินแดงจริงๆแล้วก็เราซื้อก็ซื้อมาเรื่อยๆเริ่มต้นจากเงินของอับดุลลอฮ์อัลบูซีที่เก็บมาทุกปีก็จะให้
อืม
เชคดร.อิสมาอิลลุตฟีพากลับมาซื้อที่ดินแล้วก็ซื้อมาเพิ่มขยายจนกระทั่งเราได้ทั้งหมด300ไร่
ครับ อืม
ก็เป็นวะกัฟทั้งหมด ทรัพย์สินการลงทุนก็เริ่มจากรัฐบาลกาตาร์ได้บริจาคนะก็คือผ่านอามิรกาตาร์นะองค์พระประมุขตอนนั้นท่านเชคฮามัด
ครับ
เป็นคอลิฟะห์ได้บริจาค2อาคารก็คืออาคารสำนักอธิการบดี แล้วก็อาคารอิสลามศึกษา ซึ่ง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้นคือรัชกาลที่10ปัจจุบันนะท่านก็ได้พระองค์ท่านได้ทรงกรุณา มาเป็นประธานองค์ประธานในการเปิดอาคารแล้วก็เปิด มหาวิทยาลัยวิทยาลัยอิสลามยะลาในตอนนั้นยังเป็นวิทยาลัยอิสลามยะลานะฮะเป็นเบื้องต้น ก็มาเปิดอาคารเปิดเป็นทางการนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาเรื่อยๆจนกระทั่งมีอาคารมากกว่าเกือบ30กว่าอาคารปัจจุบันก็วากัฟทั้งหมด ตอนนี้เราก็คิดว่า เราจะเป็นมหาวิทยาลัยวากัฟถึงอธิการก็มีความปรารถนาอย่างยิ่งว่า เราควรจะเป็นมหาวิทยาลัยที่สามารถให้นักเรียนเรียนฟรีหรือเรียนถูกๆโดยเฉพาะ
ครับ
เงินเดือนของอาจารย์ของ คณะทำงานทั้งหมดบุคลากรต่างๆไม่ควรจะเอามาจาก เงินของนักศึกษาที่มาจ่าย
อืม
เราควรจะหาต่างหากก็คือหามาจากรายได้วากัฟ
ครับ
ก็มีแนวคิดว่ามันไม่ใช่มีทรัพย์สินที่เป็นวากัฟที่เป็นอาคารที่เป็นที่ดินแต่มันต้องมีทรัพย์สินวากัฟที่สร้างรายได้ขึ้นมา
อืม
นั่นเกิดที่มาที่ไปว่าต้องหาสถานที่ที่มีที่ดินวากัฟที่สร้างรายได้เพียงพอที่อย่างน้อยที่สุดสามารถที่จะจ่ายใช้จ่ายในการบริหารการจัดการ
ครับ
เงินเดือนของบุคลากรต่างๆไม่ต้องไปพึ่งจากเงินจากของนักศึกษา
อืม
เงินนักศึกษาจะไปใช้จ่ายกับการเรียนการทำวิจัยการพัฒนานักศึกษาโดยเฉพาะเลย
ครับ
ประเด็นนี้เป็นที่มาที่ไปทั้งนั้นเราก็ต้องหาที่ที่เหมาะสมก็เกิดแนวคิดว่า เราก็ต้องหาที่ทำเลที่ดีในการพัฒนาแล้วก็ ทำเลนั้นมันจะต้องเป็นเมืองมหาลัย
ครับ
ไม่ใช่มหาลัยอย่างเดียวมีเมืองที่จะต้องมีชุมชนจะต้องมีศูนย์การค้าจะต้องมีวากัฟที่สร้างรายได้ขึ้นมา
มาชาอัลลอฮ์
แต่ถ้าจินตนาการกับจุฬามหาลัยจุฬาลงกรณ์ที่มีมาบุญครอง
ครับ
อันนี้คือแนวคิดดังนั้นเราจะอยู่ในชนบทอยู่ในเขาตูไม่ได้มันต้องไปอยู่ที่ตัวเมือง
ฮะ
นะฮะแล้วก็มีแนวคิดหนึ่งว่าถ้าเราจะทำมหาลัยเราไม่อยากให้เกิดมหาลัยคล้ายกับมหาลัยที่เกิดขึ้นหลายๆแห่งที่ในที่สุดมันกลายเป็นสลัม
อืมครับ
จำได้นะท่านอับดุลรอชิดอยู่ที่รามคำแหง
ครับ
นะท่านก็บอกคลองแสนแสบผมคุยกับท่านคุณพ่อของอับดุลรอชิดนะคุณป่านะเป็นพ่อตานะ
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าตอนนั้นน่ะ ก่อนที่ไม่มีมหาลัยเนี่ย
เออ
คลองแสนแสบยังใสสะอาดพี่น้องมาจากหนองจอก
ใสสะอาด อืม
สามารถจะเลี้ยงจะกินอาหารเที่ยงแต่11 โมงก่อนเที่ยงนิดน้อยก็ไปตักเอาตกปลามาได้ทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งปูนะฮะ
ครับ
มันใสสะอาดแต่ปัจจุบันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรหลังจากเกิดมหาลัยมันกลายเป็นสลัม
ครับ
เราก็บอกว่าทางนั้นเราต้องดีไซน์เพราะความสัมพันธ์ระหว่าง นักศึกษากับชุมชน
อืม
จะต้องชุมชนเป็นมันต้องเกื้อกูลกัน
ครับ
นักศึกษาเป็นส่วนในการพัฒนาชุมชนในขณะเดียวกันชุมชนมันหล่อหลอมสร้างนักศึกษาเป็นนักศึกษาที่ดีไม่ใช่สลัมที่มันทำลายนักศึกษาไปทำลายสังคมชุมชนและชุมชนก็ทำลายนักศึกษาเหมือนที่เกิดขึ้นปัจจุบัน
ครับครับ
มันก็กลายแหล่งอบายมุขขึ้นมา
ครับ
แนวคิดนี่แหละหลังจากที่เราคิดเรื่อง หาสถานที่จะสร้างวะกัฟที่มีรายได้
อืม
แล้วก็ต้องมีเป็นชุมชนที่เราดีไซน์มาแต่ต้น
ครับ
ดีไซน์ชุมชนที่มันจะเกื้อกูลกันระหว่างนักศึกษามหาลัยกับชุมชน
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับขอชื่นชมเลยแนวความคิดที่ การ support ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนครูบาอาจารย์นะวิทยากรผู้สอน
ครับ
ไม่เอา ค่าเทอมของเด็กเนี่ยมาใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเป็นความคิดที่
เดินจาก ครับ
ถือว่าเยี่ยมยอดมากนะฮะแล้วก็จะทำให้ค่าเทอมของเด็กก็ลดลงไปหน่วยกิตต่างๆเนี่ยก็ราคาถูกลง
ลดลงครับ ครับ
นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างฐานที่มั่นคง
ครับ
นะสร้างฐานรายได้ด้วย
ครับครับ
นะฮะอันนี้เป็นแนวคิดที่ ผมถือได้ว่าดีมากๆนะกับ ผมไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ต้นคิดนะแต่ว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตได้
ครับครับ ครับ
นะครับ
ตอนนั้นเราก็จริงความคิดนี้ก็มาจากประสบการณ์ที่เราเจอแล้วก็ต้องการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงว่าถ้าอยู่ วากัฟมันไม่ใช่วากัฟเพราะสมัยนบีวากัฟไม่ใช่วากัฟเป็นวากัฟสวนอินทผลัม
ครับครับ ครับ
นะวากัฟถ้าไปอยู่ในสมัยตุรกีนะสมัยอุสมานียะห์วากัฟมีวากัฟโรงพยาบาลที่สร้างรายได้ให้การบริการต่อประชาชนทั้งขณะเดียวกันมีรายได้เข้ามา
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องคิดเปลี่ยน มุมมองทัศนคติมุมมองของเรานะแนวคิดใหม่ว่าไม่ใช่วากัฟไม่ใช่เป็นศาลาวากัฟไม่ใช่กูโบไม่ใช่มัสยิดอย่างเดียว
อ่าฮะ รูปแบบวากัฟแตกต่างแล้ว
เป็น แตกต่างเราไอ้นั้นก็ต้องคงมีอยู่แต่เราจะพัฒนาต่อยอดวากัฟที่มีรายได้ขึ้นมาเรียกวากัฟอิสติสมารีวากัฟลงทุนวากัฟธุรกิจต่างๆดังนั้นก็ดีไซน์ก็เลยสุดท้ายก็ต้องหาที่
ครับ
ก็ได้ทำเลแล้วก็หาที่อยู่นานนั้นก็ได้ทำเลที่จริงทำเลนั้นประจวบเหมาะกับทางกาตาร์เองก็อยากจะพัฒนาไอ้คณะวิทยาศาสตร์ว่าดังนั้นเราก็ต้องพัฒนาต่อไปในอนาคตมันจะต้องเกิดคณะพยาบาลศาสตร์แพทยศาสตร์ศาสตร์เวชศาสตร์
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องสร้างโรงพยาบาล
ฮะ
นะก็เลยหาที่สุดท้ายก็เราก็ได้ที่ที่ทำเลที่เหมาะสมอย่างมากเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือตำแหน่งที่ตั้งของโครงการปัญญาปัจจุบันก็คือที่ตำบลมานา
ครับ
เราเจอที่ดินตรงนั้นนะเป็นที่นาร้างประมาณ1,000 กว่าไร่
ครับ
1,300 ไร่
อืม
ถูกทิ้งร้าง เพราะชาวบ้านมาทำนาไม่คุ้ม นะไม่คุ้มก็เลยพวกแรงงานเยาวชนต่างๆก็หนีไปทำงานในมาเลเซียกันหมด
ครับ
ที่ดินก็กลายเป็นร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราก็ ไปอาสาไปจัดซื้อก็เริ่มต้นซื้อตอนนั้นก็ราคาประมาณแสนกว่า200,000 ตอนที่เราไปซื้อเนี่ยที่จริงชาวบ้านซื้อขายประมาณ
ต่อไร่
70,000 บาทต่อไร่
อ๋อครับ
แล้วแสน200,000 300,000เราก็ซื้อเงียบๆเพราะถ้าบอกว่าชาวบ้านเขาไม่เข้าใจอุดมการณ์ของเรานึกว่าจะทำธุรกิจใหญ่ก็ราคาก็ต้องขึ้นแน่นอน แน่นอนทีเดียวนะการซื้อเบื้องต้นเราก็โชคดีที่เรามีเครือข่ายสหกรณ์อิสลามอยู่
อืม
ซึ่งเจตนารมณ์ของสหกรณ์ก็ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนการศึกษา
ครับ
เราก็ไปสามารถทางสหกรณ์ก็ ให้เราสินเชื่อนะให้ร่วมลงทุนบ้างสินเชื่อมาหลายๆรูปแบบในการซื้อที่ดินในเบื้องต้น แล้วเราก็สุดท้ายก็ได้ทาง iBank มา support สินเชื่อซื้อที่ดินนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
ครับ
iBank นะ ก็ต้องเอ่ยนามก็คือสมัยนั้นก็ท่านธีรศักดิ์ วรรณยศนะฮะ
ครับ
พอดีเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนท่านก็ช่วยกรุณาท่านเห็นโครงการนี้มีโอกาสมีประโยชน์ต่อการพัฒนานะฮะ
อืม ครับ
แล้วที่ดินก็สวยเพราะถ้าเราจะทำเป็นโครงการวากัฟที่มีรายได้มันก็อยู่ที่เมืองติดถนนเอเชียตำบลบานาเป็นชานเมืองของเมืองปัตตานีเลย
ครับ
ก็ได้ที่นั่นที่ดิน เราซื้อได้เกือบ 1,300 ไร่จริงๆตามที่เราวางแผนก็ทำ master plan ต่างๆแนวคิดตรงนั้นก็คือเราจะต้อง
ครับ
ทำเรื่องของเขาเรียกมี magnet มีแม่เหล็ก
อ่า
เพราะเราต้องการสร้างเมืองมหาลัย
ครับ
มีมหาลัยแล้วก็มีชุมชนที่เราดีไซน์แต่ต้นฮะ ให้ดีไซน์เมืองที่มันมีสถานอุปโภคที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีคนดีๆอยู่ที่นั่น
อืมครับ
แล้วก็นักศึกษาของเราก็อยู่ในหอพักสัก2 ปีอีก2 ปีอยู่ในชุมชน
ครับ
ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เป็นคณะ
เป็นคณะต่างๆคณะเราจะเน้นทางวิทยาศาสตร์สุขภาพคือเราเหมือนกับแนวคิดเรา เริ่มต้นจากสถาบันภาษา
ครับ
แล้วก็มาที่นี่เริ่มจากอิสลามศึกษา
อืม
วางพื้นฐานรากฐานของศาสนา
ครับ
พัฒนาเป็นศิลปศาสตร์สังคมศาสตร์สร้างทักษะทางชีวิต มาเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสร้างอาชีพ
อืม
แล้วต่อยอดต่อไปก็เรื่องจะเป็นแพทยศาสตร์จะเป็นเกษตรศาสตร์จะเป็นเรื่องการประกอบการต่างๆสร้างผู้ประกอบการต่างๆเพราะฉะนั้นการสร้างอาชีพงั้นเราสร้างเรื่องของชีวิตแล้ว
อืม
นะชีวิตก็ต้องต่อยอดต่อไปแต่เราสร้างเรื่องอาชีพมาเสริมในเรื่องสร้างชีวิตพื้นฐานชีวิตอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เตรียมโครงสร้างที่นั่นแหละมันจะมี3สถาบัน3องค์กรหลักๆในการบริหารจัดการโครงการปัญญาก็คือมี เริ่มต้นต้องมีบริษัท
ครับ
เพราะมันเป็นธุรกิจ
ฮะ
ต้องทำเรื่องนิติกรรมกับทางแบงก์ก็ต้องใช้บริษัทไปเอาเงินมหาลัยก็ตั้งบริษัทปฏิญญานะ
ครับ
โดยมีอาจารย์ชาฟีอีบารูนะฮะผมเป็น รองประธานบริษัท
ครับ
แล้วก็เป็น CEO ของบริษัท <coughs> ก็บริษัทเป็นคนดูแลซื้อที่ดินต่างๆแต่ทั้งหมดเป็นวากัฟไม่ใช่ทรัพย์สินของเราต้องเขียนพินัยกรรมบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดไม่ใช่ของเรา เป็นของส่วนรวมของมูลนิธิจะต้องยกมูลนิธิดังนั้นเรามาทำหน้าที่เป็นรับอามานะห์มาดูแลแทนบริษัทเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็ไปทำสินเชื่อจากธนาคาร600 ล้านซื้อที่ดิน นะ
ครับ
ซื้อที่ดิน แล้วก็ซื้อเสร็จแล้วก็ต้องมาเตรียมดีไซน์แผนที่พัฒนา
อืม
ซึ่งเราดีไซน์ก็คือจะต้องแบ่งที่ดินออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นวะกัฟกับส่วนที่ไม่ใช่วะกัฟ
ครับ
ส่วนที่ไม่ใช่วะกัฟนี่จะต้องมาพัฒนาหารายได้เพื่อจ่ายหนี้ธนาคาร
อืม
ใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องมาคิดเรื่องของแบ่งสัดส่วน ก็ต้องตกลงกับทางธนาคารว่าธนาคารก็พยายามบอกว่าถ้าคุณทำที่ดินวะกัฟมาก คุณก็มีส่วนที่เป็นธุรกิจน้อยจะจ่ายธนาคารไม่ได้ แต่ <laughs> เรื่องเวลาก็ทำเรื่อง cash flow ทำเรื่องของไอ้ feasibility เนี่ย ก็ต่อรองไปเราก็ได้ประมาณครึ่งๆนะฮะ
อืมครับ
เขาเอาไป500อันนี้ก็ประมาณครึ่งๆ แต่เราอยากให้ได้วะกัฟมากกว่านะถ้าเราจ่ายหนี้ให้จบเร็วแต่งั้นพอตรงทรัพย์สินที่เป็นวะกัฟก็กำหนดชัดเจนโซนไหนเป็นวะกัฟอย่างเช่นโซนมหาลัยคือวะกัฟ
ฮะ
โซนที่เป็น Islamic Center เนี่ยถึงแม้เป็นอยู่ในโซนธุรกิจ โซนอาเซียนมอลนะถึงแม้จะเป็นโซนธุรกิจแต่ธุรกิจตรงนั้นเราต้องการเป็นธุรกิจวะกัฟที่ดินวะกัฟแต่มีรายได้
ครับ อ๋อ ครับ อืม
แต่งั้นเราก็แบ่งโซนส่วนหนึ่งของโซนธุรกิจจะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
โซนธุรกิจส่วนหนึ่งเป็นธุรกิจล้วนๆที่ขายขาดเลย
อ่ามันมีธุรกิจบังคับสร้างรายได้
แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นวะกัฟที่มีทำธุรกิจวะกัฟอย่างเช่นอาเซียนมอลเป็นพวกโรงแรมเป็นพวกปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆทั้งหมด
ตอนนี้อาเซียนมอลขึ้นแล้วใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นแล้วครับอันนี้ก็เป็นทรัพย์สินวะกัฟที่ดินวะกัฟแต่บริษัท อาเซียนมอล มาบริหารมาสร้างลงทุนแล้วก็มาแบ่งกำไรกัน
ครับ
แล้วก็จ่ายค่าเช่าที่ดิน
อ๋อครับ
เราได้ค่าเช่าที่ดินนะอันนี้คือรายได้แล้ววะกัฟเริ่มมีรายได้เข้ามาอันนี้คือส่วนแล้วก็ Islamic Center เป็นวะกัฟพอแบ่งสัดส่วนเสร็จแล้ว ส่วนที่เป็นวะกัฟก็จะดูอยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิมะดีนะตุสสลาม
มาดีนะตุสสลาม
ซึ่งมีท่านอธิการบดี
ครับ
นะรองศาสตราจารย์ดร.อิสมาอิล ลุตฟีเป็นประธานมูลนิธิ เพราะท่านจะดูแลเองทรัพย์สินวะกัฟ
ครับ
เพื่อความอามานะห์ความเชื่อถืออะไรต่างๆในฉันต้องดูแลให้เกิดบารอกะห์ตรงนั้นสุข ส่วนบริษัทปริญญายาเนี่ยผมเป็น CEO ดูแล
อืมครับ
แต่ทรัพย์สินทั้งหมดปัจจุบันตราบที่เรายังไม่มอบให้จากมูลนิธินะ ก็เป็นทรัพย์สินของบริษัททั้งหมดเลยบริษัทต้องบริหารจัดการเราต้องเคลียร์หนี้ของแบงค์ให้หมดพอเคลียร์หนี้สุดส่วนที่จะเป็นของวะกัฟเราก็ให้มูลนิธิมาดูแล
ครับ ตอนนี้อาจารย์ฮะล่าสุดนี่เรามีหนี้สินเท่าไหร่อย่างไรฮะสถานการณ์
ครับ ตอนนี้เราจ่ายธนาคารไปแล้วจากที่เรากู้มา580 ล้านนะเกือบ600 ล้านนะฮะ แล้วก็เราจ่ายไปตอนนี้ก็เหลือประมาณ400 กว่าล้าน
เออครับ
เงินต้นนะครับ
ครับ
แต่กำไรนะยังมีจำนวนมากอยู่ซึ่งเราก็กำลังต่อรองกับธนาคารว่า มันสามารถที่ลดหย่อนได้ไหมเราพยายามที่จะ ตัดตรงนั้นไปแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ตรงที่ดินสินแตกแล้วก็
ครับ
พยายามเพราะเราเมื่อเราไม่สามารถที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มันเจอปัญหามาทั้งโควิดทั้งเรื่องวิกฤตในแบงก์ต่างๆในสถานการณ์ต่างๆเราก็ไม่สามารถเพราะสิ่งที่จะจ่ายให้ธนาคารได้คือจากการพัฒนา
ครับครับ สถานการณ์ ฮะ อืม
อสังหาริมทรัพย์ซึ่งเราเตรียมหมู่บ้านทั้งหมด11หมู่บ้าน มีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าหลัง
ในนั้นนะฮะ
ดัง นั้น 3,000 กว่าหลังก็ต้องมีเงินสินเชื่อที่จะมา support สร้างก่อน
ครับ
จะต้องทำ infrastructure ซึ่งเดิมทีเนี่ยทั้ง infrastructure คือถนนทั้งหมดโครงสร้างถนนในหมู่บ้านทั้งหมดในโครงการทั้งหมดนะ
สาธารณูปโภคนะ
สาธารณูปโภคทั้งหมดเราหวังจากธนาคาร
อ๋อฮะ
เพราะเวลาธนาคารให้เงินซื้อที่ดินอย่างเดียวมันจะจ่ายยังไงถ้าไม่ให้เงินทำถนนทำอะไรทำสินเชื่อสำหรับพัฒนาอาคารสถานที่ไม่ได้แต่เนื่องมาจากไอ้แบงก์เองตอนนั้นเกิดวิกฤตในไอ้แบงก์
อืมฮะ
แต่ช่วงที่เราก็เขาก็บอกไม่ได้แล้วได้แค่นี้ เราก็จนเลย
อืม
ติดปัญหาทันทีเลยติดปัญหาในการที่จะพัฒนาต่อไปในขณะเดียวกันก็ต้องจ่ายเงินที่เราจากธนาคารมา
ครับครับ
อันนี้ก็ต่อรองเจรจาทางกรณาทางแบงก์ก็เห็นภาวะวิกฤตต่างๆก็ยอมผ่อนปรนให้เรา
เขาก็ผ่อนปลนนะ
แต่เราก็จ่ายมาตลอดนะแต่จ่ายก็มีเกาเรียบกำไรพักแขวนยังคงอยู่
ครับ
แต่เราจ่ายไปแต่ไหนก็เป็นอย่างลูกค้าที่ไม่ได้เบี้ยวไม่ได้หนีอะไรเราจ่ายอยู่ครับ
ใน ครับโรงพยาบาลเป็นยังไงฮะถึงไหนอย่างไร
ตอนนี้อาทิตย์ที่บอกว่าเวลาทำโครงการมันก็ต้องมีแม่เหล็กเราก็ดีไซน์แม่เหล็ก
ครับครับ
แม่เหล็กสำหรับโครงการที่ให้ดึงดูดคนมาอยู่อาศัยก็คือเรามีมหาลัยแน่นอน มหาลัยคือที่ทำมาสองก็คือมี
ฮะ
Islamic Center
ครับ
เราก็ขอจากกษัตริย์ซัลมานนะฮะ King ซัลมานก็ท่านอนุมัติงบประมาณมาเบื้องต้น20 ล้าน US ดอลลาร์ประมาณ600 กว่าล้านบาท
อืม
ตอนนี้เนื่องมาจากความสัมพันธ์ในตอนแรกยังไม่คืนดีนะปกติเราก็เขาก็ส่งมาครั้งงวดแรกประมาณ3 ล้านกว่าบาท สำหรับทำ เขาเรียกแบบแปลนต่างๆตอนนี้เราจ้างบริษัทตุรกีทำแปลนแต่เห็นในภาพต่างๆที่จะมีภาพ insert นะ
ครับ
สวยงามมากนะทางตุรกีบริษัทนี้ก็ ชื่อบริษัทฮัสซานะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในตุรกีที่ทำมัสยิดทำ Islamic Center ในวอชิงตันในโตเกียวในประเทศญี่ปุ่นต่างๆนะ ดังนั้น ในเรื่องของมัสยิดแน่นอนตุรกีแหละเป็นคนที่มีความสามารถในการวางรูปแบบแปลนควบคุมการก่อสร้างนะเราก็ให้เขาทำแต่งั้นเงินงวดแรกที่ทางกษัตริย์ซัลมานได้ส่งมานะก็คือเป็นเงินที่สำหรับ ทำแบบแปลนแล้วก็เราทำอนุญาตก่อสร้าง ปลอดจำนองที่ดินจากธนาคารส่วนที่จะมาทำตรงนั้นประมาณ40
ครับ
ไร่ อันนี้ที่เราระดมบริจาคนั้นมาทั้งหมดก็ส่วนหนึ่งก็ไปจ่ายในเกินปลอดจำนองที่ดิน40 ไร่นะแล้วก็ถมที่ดินนะถมที่ดินปลอดที่ดินมีแบบแปลนเรียบร้อยแล้วอนุญาตก่อสร้างรอเงินที่ทางซาอุดีเนี่ยเราหวังว่าจากความสัมพันธ์นี้ทางซาอุดีก็ประกาศว่า
ครับ
ไอ้เรื่องหนึ่งที่โครงการทั้งหมดที่เสนอมานะฮะ
ครับ
ทั้ง 8-9 ประเด็นก็มีเรื่องของศูนย์อิสลามนะ
อ๋อ
ที่ทางซาอุดีจะต้องสานต่อให้จบนะ
ครับอันนี้ติดค้างอยู่เหมือนกันนะ
ซึ่งเราก็หวังตรงนั้น ติดค้างอยู่อันนี้คือประเด็น แม่เหล็กที่2ก็คือเป็นที่3นะมหาลัยหนึ่งแม่เหล็กที่2คือ Islamic Center แม่เหล็กที่3คือโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลแล้วเราขอแต่ต้นเสนอต่อกษัตริย์อามิรของกาตาร์นะเชคฮามัดบินคอลิฟะห์อัลซานีนะ ฮะฟิซุลลอฮ์ แล้วก็ท่านก็กรุณา อนุมัติงบประมาณก้อนแรกนะเขาเรียกทำเฉพาะ bare shell คือทำโครงสร้างภายนอก
ครับ
7 ล้าน US ดอลลาร์ก็ประมาณ210 ล้านบาท งบได้อยู่ที่สถานทูตกาตาร์ ดังนั้นเราก็ดำเนินการก่อสร้างแต่เรื่องอัลลอฮ์ก็ทดสอบนะเรื่องกับผู้รับเหมาอะไรต่างๆมีปัญหาจนกระทั่งมันคาราคาซัง สุดท้ายก็เราก็ สรุปสุดท้ายนะฮะล่าสุดก็ได้ผู้รับเหมารายใหม่นะฮะที่จะมาดำเนินการให้แล้วเสร็จจึงใช้เวลาประมาณ7
ครับ
เดือนอินชาอัลลอฮ์ตะอาลานะฮะ จากนี้ไปก็อีกประมาณสัก6 เดือนก็จะแล้วเสร็จ6 เดือนทั้งหมด180 วัน ก็คิดว่าจะสร้างโครงสร้างภายนอกเสร็จ หลังจากนั้นก็มีจะต้องทำเรื่องของเขาเรียกว่าระบบต่างๆแล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
interior design ตกแต่งภายในเรื่องของอุปกรณ์ซึ่งทั้งหมดก็ต้องใช้งบประมาณอยู่600 ล้าน US ดอลลาร์เหมือนกัน600 ล้านบาทเหมือนกันประมาณ20 ล้าน US ดอลลาร์อันนี้โรงพยาบาลก็ตอนนี้ได้คืบหน้าประมาณ40 เกือบ 50% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 60% ได้
โอ้แสดงว่าตอนนี้ขับเคลื่อนอยู่นะ
คืบหน้าขับเคลื่อนอยู่นะขับเคลื่อนอยู่
ขับเคลื่อนอยู่
ครับ อีกส่วนที่แม่เหล็กที่4ก็คือ Islamic Center เป็นอาเซียนมอล
ครับ
อาเซียนมอลนี่ก็ได้ทำมาเกือบ 90% เกือบ 100% เหลือแต่ที่มาไอ้พวก สินค้าต่างๆบรรจุเข้าไปข้างในแล้วก็เอาร้านค้าต่างๆมา support นะครับ
อาซิมอนี่เป็นบริษัทที่มาถือว่ามาเช่าใช่ไหมฮะหรือไง
คือบริษัทมาเช่าครับบริษัทเริ่มจากเขาก่อสร้างหมดเราให้ที่ดินทำสัญญาให้ที่ดินเขาเช่าเขาสร้างอาคารเขามาบริหารจัดการทั้งหมดแล้วมาจ่ายค่าเช่าให้แก่มูลนิธิ
ครับ อ๋อครับ
มัสยิดสลามแล้วก็
เป็นของ
ของมูลนิธิ
ในบริษัทต่างชาติหรือบริษัทบ้านเรา
บริษัทนี้เป็นการร่วมทุนฮะร่วมหุ้นฮะร่วมหุ้นก็มี คนไทยแล้วก็มีเครือข่ายสหกรณ์อิสลาม
อ๋อครับ
เป็นให้สินเชื่อฮะ ตอนนี้ทางเครือข่ายสหกรณ์ก็ตั้งบริษัทดารุลอามานมาบริหารจัดการ
อืม ครับ
นะเป็นหุ้นส่วนกันระหว่างแล้วก็มีทางมาเลเซียดาตุยามัลอามีน
โอ้
นะฮะแต่เป็นเพราะท่านมีประสบการณ์ในการสร้างอาคารในการ ทำมหาลัยต่างๆท่านก็มาร่วมที่จริงเรา
ครับ
ปรารถนาความประสงค์ของเราต้องการให้ พี่น้องในอาเซียนมาร่วมลงทุน
ฮะ
ดังนั้นเลยเจตนาให้มานักลงทุนมาจากมาเลเซียจากอินโดนีเซียมาร่วมหุ้นทำเพราะต้องการว่าตอนนี้เป็นอาเซียนมองคล้ายกับอาเซียน hub เป็น trade center เนี่ย
ครับ
มีสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านจากมาเลเซียอินโดนีเซียมาอยู่ที่นั่นฮะอันนี้คือเราก็มีแม่เหล็กทั้งหมดแม่เหล็กอีก2แม่เหล็กที่มีความสำคัญ
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่า sport complex ที่จะเป็นแหล่งกีฬาของบรรดาเยาวชนต่างๆนะฮะแล้วก็เป็น sport complex ในรูปแบบของวิถีอิสลาม
อืมครับ
คือแยกผู้หญิงผู้ชายมีสระว่ายน้ำมีสปา มีลูกอะไรต่างๆนะอันนี้เราเสนอให้ทางรัฐบาลตุรกี นะงบประมาณอยู่ประมาณ15 ล้าน US ดอลลาร์ประมาณ450 ล้านบาทตอนนี้ก็ขอดุอานะฮะอินชาอัลลอฮ์รอมฎอนนี้ก็
นี่อาจารย์ฮะ ภาพรวมๆแล้วเนี่ยทางมะดีนะตุสสลามเนี่ยในปัตตานีจายาเนี่ย
ครับ
ต้องใช้งบประมาณอีกเท่าไหร่จะ cover สมบูรณ์นะฮะอันนี้ไม่รวมธุรกิจที่เป็นหมู่บ้านนะฮะ
ที่จริงมันเป็นเมกะโปรเจกต์
ครับ
เราลงทุนตอนนี้ก็ 2,000 กว่าล้านแล้ว
ครับ
มันต้องหมื่นล้านนะ up
ประมาณนั้นนะ
ครับหมื่นล้านครับ
ครับ
ทั้งหมดเพราะมันแต่ทั้งหมดก็ต้องเนี่ยเวลางานบางอย่างมันเป็นงบประมาณที่พึ่งจากการบริจาค
ถึงจะ ครับ
ดังนั้นมันไม่เหมือนธุรกิจที่เราลงทุนเองทั้งหมด
ฮะ
ดังนั้นเราก็ต้องรอนะเวลาเวนีคนบริจาคอย่าไปค้ำคอบอกว่าคุณต้องบริจาคเร็วๆนะผมให้เวลาคุณเท่านี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยอันนั้นก็รอแต่ว่าไอ้แม่เหล็กเหล่านี้มันมีผลกับธุรกิจเวลาจะสร้างบ้านแต่โรงพยาบาลนี้ไม่เกิดขึ้นอาเซียนมอลนี้ไม่
ครับ ครับ
work เวลาจะทำแล้วคนก็ไม่มั่นใจว่าทำแล้วมันจะมีมาหรือเปล่ามันก็ก้ำกึ่งกันแต่เราจะไปชี้ไปบีบให้คนบริจาคว่าคนรีบส่งมาฉันไม่ได้ดังนั้นประเด็นของโรงพยาบาลก็ดี Islamic Center ก็ดีมันพึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้มันจากมาการบริจาค แล้วก็สุดท้ายที่เป็นแม่เหล็กสำคัญก็คือ คณะหนึ่งที่เราเรียกว่า Halal Innovation Center
ครับ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญสอดคล้องกับนโยบายทางรัฐบาลที่พัฒนา ประชาชนความเป็นอยู่ของประชาชนจะสร้างผู้ประกอบการ
ครับ
เพราะมหาลัยอนาคตก็ต้องมหาลัยที่สร้างผู้ประกอบการให้เยอะดังนั้นคณะสาขาคณะนี้เป็นคณะที่สร้างผู้ประกอบการมันคล้ายกับคณะแล้วก็คล้ายกับโรงงานฝึกทำงานเลยฝึกให้มีบอกเหมือนว่านักศึกษาเข้าไปเรียนหนังสือแล้วคุณมีงานทำมีรายได้ทันทีเลย
ครับ
คุณสามารถมีครอบครัวได้เลย
แหมท่านผู้ชมครับเราได้ทราบเรื่องราวของมะดีนะตุสสลามปัตตานีจายาและโดย ฐานหลักสำคัญก็คือมหาลัยฟาตอนีนะครับได้รู้ทำความเข้าใจทั้งท่านอธิการบดีนะท่านรองศาสตราจารย์ดร.อิสมีลลุตฟีจัปกิยาจนกระทั่งถึงอาจารย์ซอและห์ตาเละนะครับท่าน CEO ปัตตานีจายาในช่วงเวลานี้สุดท้ายนะอยากจะฝากอะไร ที่อาจารย์จะได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องผู้ชมรายการยาตีมทีวีวันนี้เรื่องของปัตตานีจายาฮะเชิญ
อันดับแรกก็อยากจะฝากหนึ่งก็คือให้ท่านทั้งหลายตระหนักว่า มีความรู้สึกว่าปัตตานียาสลามเป็นทรัพย์สินวะกัฟของพวกเราทุกคน
ครับ
เราต้องการที่จะให้ทุกคนตระหนักว่าเป็นไม่ใช่ของใครคนหนึ่งคนหนึ่งนะผมเป็น CEO ก็ดีแต่ได้รับอามานะห์มาดูแลเป็นผู้รับใช้เท่านั้น แต่ทรัพย์สินเนี่ยเป็นวะกัฟของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ซึ่งผู้บริจาคก็มีพี่น้องในกรุงเทพมหานครมีทุกแห่งนะเกือบทั่วประเทศต่างประเทศก็มีจากคนที่เป็นยาจกคนเดินถนนธรรมดานะแต่ที่บอกคนทำแหวนยังมีอยู่
คุณทอมแหวนนะ
จนกระทั่งเป็นระดับกษัตริย์ระดับต่างๆทั้งนั้นเป็นผู้รวบรวมของหลากหลาย เราก็อยากให้ท่านให้ปฏิญาณสลามอยู่ในใจของท่านอยู่ในดุอาของท่านขอดุอาให้บารอกะห์ แต่เวลาทำงานใหญ่มันมีอุปสรรคมีสิ่งท้าทายอัลลอฮ์ทดสอบตลอดเรายิ่งทำงานใหญ่ก็ทดสอบเยอะนะทดสอบในเรื่องของต่างๆนั้นคือเช่นว่าความสบัดความอดทน
ครับ
แล้วก็ขอดุอาไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ แล้วก็เราเรียนรู้จากการทำงานดังนั้นถ้าไม่ทำงานใหญ่เราก็ไม่สามารถพัฒนาศักยภาพเรางั้นถ้าเราทำแต่ก่อนนะเราไม่ได้ทำเรื่องทิว พอมาทำทีวีก็ต้องพัฒนามันมากกว่า แต่ก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆนะไม่หยุดยั้งกับที่เลยใฝ่ฝันที่จะทำให้มันใหญ่นะคิดใหญ่แต่ไม่ใช่คิดเพื่อตัวเองคิดเพื่ออุมมะห์
มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็ฝากพวกเราทุกคนว่าให้อยู่ในดุอาของท่านครับ แล้วมาเยี่ยมเยียน มาขอดุอามาชมมา support มาให้ข้อเสนอแนะ แล้วอะไรที่สามารถสนับสนุน support ได้ก็สนับสนุน support เพราะเป็นของพวกเราทุกคนนะเป็นวะกัฟเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะท่านอาจารย์ซอและห์ตาเละนะได้กรุณามาให้ข้อมูล อัปเดตกันล่าสุดของปัตตานีจายามะดีนะตุสสลามนะครับที่ปัตตานีแห่งนี้ขอดุอาให้โครงการใหญ่บิ๊กโครงการเนี่ยนะฮะได้รับความสำเร็จและมีบารอกะห์มีความจำเริญในการที่จะให้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดปัตตานีและ3จังหวัดรวมไปถึงทั้งประเทศด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ซอและห์ตาเละนะฮะ
ขอบคุณครับ
ยะตีมคัดสรรจากลากันไปก่อนนะครับวันนี้ ปัตตานีที่ มหาลัยฟอตอนีนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับ
Oh, alright.